แหมมาใหม่ตั้งเก้าด่านให้เราไม่เล่นมันก็ไม่ได้แล้วล่ะจังหวะเนี้ยรอบที่แล้วแม่งติดตรงไหนวะกูลืมไปแล้วเนี่ย
เออกะเพราหมูกรอบพี่หนูอยากกิน
เออ ใช่ใช่
เนี่ยแล้วพวกมึงก็มาหิวกันตอน
ไก่มากเลย
เจที่
เวลานัดไอสัตว์ ไม่ตื่นให้มันเช้าๆแล้วมาแดกข้าวอะไร
คิดมาเลยว่าเค้กจะกินอะไร ไอ้ยพูดมากน้องไอ้เหี้ยดูด้วยว่าเมื่อคืนพี่พวกพี่นอนกันตีอะไร
ตีอะไรตีอะไร หกโมง
หืมตีสามไอ้เหี้ย
ก่อนที่จะไปกูมีเรื่องจะบ่นให้ฟังกูเนี่ยมีปัญหากับ โอ บี เอส เป็นอย่างมากไม่รู้ว่าทำไมมันต้องโกงต้องติงขนาดนี้ตอนแรกอาจปุ๊บเกมแม่งภาพแบบบอกพันเก้าแต่แม่งย่อเป็นเล็กๆอยู่มุมจอไอ้ห่าแล้วแม่งแตกพอกูไปปรับปุ๊บเป็นจอใหญ่รีเกมกลับมาปุ๊บ โอ บี เอส ไม่โยกให้เว้ยพอขยายแล้วเกมแม่งกลับมาเต็มจอทีนี้แม่งเกินจอเว้ยแล้วแม่งไม่ฟิกให้กูไอ้เหี้ยเล่นจนจบก็ขอประทานอภัยเป็นอย่างมากนะครับว่า footage มันจะออกมาประมาณนำเหลี่ยมเหลี่ยมของจออ่ะขอบคุณแม่นะครับผมขอบคุณที่ดูกันครับไปดูกันเลยดีกว่าครับโอ้
อุ้ย อุ้ยค้างค้างไอ้เหี้ยเน็ตรูด
พี่ว่านี้ใช่ว่ะเพราะมันค้างอยู่ที่ห้องเดิม
ใช่เหรอ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
พี่อันนี้ห้องใหม่
ใช่อันนั้นด่านใหม่เว้ยห้องสามเก้าเก้าเก้า
มึงบ้าหรือเปล่ามืดชิบหายไฟฉายแค่นี้
ย้อนไปดูคลิปดิไอ้เหี้ยมึงก็ย้อนไปดูคลิปดิว่าเราถึงไหนไอ้น้อง
เดี๋ยวกูดูก่อนรอแป๊บนึงกูดูคลิปตัวเองแป๊บ
เอ๊ะพี่บูมหนูว่าอันนี้แหละใช่
เฮ้ยเราจบเราจบที่
เราจบที่ของเล่นน่ะไอห้างของเล่นน่ะ
ในห้าง เออ
อ๋อใช่ใช่
พี่
ในห้าง
ห้างเกมเซ็นเตอร์เกมจบที่เกมเซ็นเตอร์
ใช่ใช่หนูจำได้
อ๋อเออว่าเราจบที่เกมเซ็นเตอร์จริงป่ะป่ะป่ะเราไปนี่เลยนะ
หนูว่าอันนี้แหละห้องนี้แหละห้องนี้ห้องนี้
let's go เว้ย
เอ้ย
อุ้ย
จบดิ้งเลยอุ้ยเน็ตหลุด
อุ๊ย
นี่ไง
ใช่เลย
ใช่เลยไม่มีอะไรชัดไปมากกว่า
โอ้ยนี่ไง
ใช่เลย
นี้แล้ว
รถ
ข้างหน้าอะไรอ่ะมึงเห็นปะ
เฮ้ย
เดินไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรยืนสูงๆอยู่ตรงนั้นอะ
ที่นี่มี
เออ
ไหน
ฮะ
มันตู้เกมหรือว่าเฮียหรือว่าเซฟมึงเห็นมันกูไหม
ตู้เกมมันเป็นตู้บาสอะ
อ๋อเหี้ย
อ๋อไอ้เฮียคิดมากไ
กูก็หลอนไปเอง
แล้วมึงดูดิเกมแม่งเยอะมากเลยนะน่าเล่นจัดอะ
ป
มีหมดเลย
มึงเล่นดิ มึงเล่นอยู่ตรงนี้แล้วมึงจะติดตรงนี้ตลอดไป
elevator
จะเปิดไฟฉาย
Elevator
แล้วเนี่ยเห็นไหมมันเป็นนี่
ทำไมวะ
ลิฟต์ว่ะ
จริงด้วยอะไรอะมันเฮ้ยนี่มันในนี่นะบูมเนี่ยเครื่องเนี้ย
ออโต้ไอ้เฮียนี่เออ
อืม
เล่นได้คือรวยอะเข้าใจปะ
ไอสัตว์กูเขย่าเลยอืมอืมอืมรถเข็ง
ไปดิปะขึ้นลิฟต์เว้ยขึ้นลิฟต์
ไปขึ้นลิฟต์เลย
เอ่อ the code should be
โอ๊ย
เฮ้ย
somewhere around here
อ๋อมีมี
มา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 
โค้ดน่าจะอยู่แถวนี้อ๋อต้องมีโค้ดก่อนเหรอ
อ้าว อ้าว
อ่ะ
ใช่เหรอมีโค้ดต้องใช้โค้ดเหรออ้าว
ถอยถอยดิเหี้ยถอย
เฮ้ยอ้าวเฮ้ย ต้นตีนเนี่ย
อ๋อเนี่ยมีโค้ดจริงๆด้วยเนี่ยมีปุ่มลิฟต์ให้กดโค้ดอยู่แถวไหนอะกด
อี
เฮ้ยนี่ไงสิบเว้ยโค้ดคือสิบ
อะไรวะกด
ไม่ใช่
<chuckles>
อะไรปะ
กูมั่วไอ้เหี้ย
เราต้องเล่นเกมก่อนเราถึงจะผ่านไปได้เฮ้ย
เดี๋ยวอะไรอะ
เสียงอะไร
อ๋อผมว่าผมเจอแล้วอะ
ไหนอะ
มาเป็น ticket เลยเนี่ย
อันนี้หนู
เก้าสามหนึ่งเหรอ ลองดูดิ
ไม่รู้ ลอง
อ่ะลอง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 เก้า
ลองดู
เข้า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 
เก้า
เข้ามาเข้ามา
เก้าแล้วก็สามหนึ่ง
อ่ะโอเ
อะ
อ
ค
ถูกต้อง
่า
ไอ้เหี้ยง่ายเกินเหี้ยเอ้ยไปทำ
วู้
เกมมาใหม่นะ
Hello, and
อุ้ย
น้อง
welcome to the
อุ๊ย
ไม่ขยับเลยดิ
M E G Civilization.
อุ๊ยอุ๊ยตกใจ
สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้า สู่
Our goal with this project is to create a safe and habitable living space for everyone.
เหมือนประมาณแบบ
With private one-bedroom studios and advanced safety devices,
ด้วย private ห้องสตูดิโอหนึ่ง
you're sure to stay safe within the
คุณจะ
แปลดู
walls.
ชัวร์ได้เลยว่าคุณจะปลอดภัยเนื่องจากอยู่กับเราไม่มีซับด้วยไง
บูมแปลขอช่ำช่ำบูมขอช่ำช่ำ
However, due to the nature of our environment,
บูมแปลหน่อยบูมบูมแปลดิ
มึงเงียบ
the first tip is to always stay aware of no clipping, which is when someone may fall from the floor into a different, often more dangerous
step หนึ่งคือ ต้องระวังตัวเรื่อง noclip ตลอดเวลา เพราะ
อ่ะ
level.
คุณจะต้องตกไปอยู่ที่อื่นและ
อ๋อ
We've taken the time to mark these areas with yellow tape.
อันตราย เป็นอย่างมากปะ
Sometimes authorized personnel may need to no-clip to other levels in order to fix power outages.
บาง ครั้ง เจ้าหน้าที่ก็ต้อง noclip เพื่อออก ไปที่ชั้นอื่น
When doing so, be sure to always
เช่นกัน
โอ
carry a flashlight
้
and pay attention to the traffic lights
ห้องไหน
แล้วก็โปรดระวังเกี่ยวกับไฟ
posted near each area.
จราจรด้วย
The red and yellow lights
traffic light และ
indicate that there's danger nearby and you should wait before entering.
สี เหลือง คือการบอกว่ามี สิ่งอันตรายอยู่ใกล้ๆ
The green light indicates that there's currently no danger nearby,
No danger
but you should always be
สีเ
สีแดงน่า
alert as you may be
ขียว
จะมีส่วนสี เขียวน่าจะไม่มี
outside of our civilization.
สเตย์อะไรวะอ่านว่า
If you're
สี
อะไร
interested in
Stay alert Stay alert
แดงน่ะ
pre-ordering a space in the M E G Civilization,
สีแดงน่า จะมีคืออะไรวะพี่บัว
สีแดงน่าจะแดกหัวกูแล้วแหละไอ้สัต
please contact
<laughs>
ว์น่าจะ
Amigo Soft
ใช่ไหม
ยืนอยู่ตรงไอ้นั่นเลยเว้ย
มันก็อ๋อมันเขาคือหน่วยงานเราเนี่ยแหละไอ้ที่พูดเมื่อกี้คือหน่วยงานของเราอะแหละเขามาทับ
ตรงหน้ากูเลยอ่ะ
สรุปสีแดงคืออะไร
เอ๊ะ
สีแดงคือแดกหน้าเราแล้วอ่ะ
อุ้ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว stay available มันแปลว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย
อ่าเตรียม
Stay อ๋อ Stay alert มันประมาณว่าแบบให้ระวังตัวไว้
ตัว อะไรอะ
โดเลย
แบบ
วอกกี้ตอกกี้มาอีกแล้ว
โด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 กูโดหมดอะกูโดหมด
ประมาณว่าตื่นตัวตลอดเวลา
ทำไมวอกกี้หน้าตามันเท่ขึ้นวะ
เฮ้ยพี่บูม
<laughs>
เขาบอกให้เราระวังเรื่อง noclip เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงดู map ก่อนดู map ก่อนเราอยู่ไหนเอ่ย
หู เฮียอะไรเนี่ย
เอ่อ
เฮ้ยอันนี้หลบได้เหรอ
ฮะ
อ๋อมันคือห้องที่เขาสร้างกันแล้วต้องเปิดสวิตช์ปะ เราอยู่ไหนแป๊บนึงเช็คก่อนนี่เราอยู่ตรงกากบาทนี่
ไม่
you are here เนี่ยเห็นไหม
มีทั้งหมดห้าสวิตช์
มีหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้า
อ้าว
ไอ้บู
อะไรอ่ะ
กูสะดุ้งหมดเลยไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้น
โดนเฮียอะไร
ไอ้เหี้ยไม่บอกไม่ spoil ไม่บอก
<laughs>
ไอ้เหี้ยโดนแดกเอ้ยเหี้ยตกใจหมดสะดุ้งเลย
<laughs> โอเค
แม่มึงเดินไปประตูนั้นน่ะมึงจะเจอความจริงไหมมึงมองเลยเออเหมือนประตูที่ชี้น่ะไอ้เหี้ยมึงจะรู้เรื่อง
ประตูไหน
อ๋อเออกูจำได้เฮียกูไปดูกูเห็นคนสร้างเขาบอกไว้เว้ยลองเดินไปดิ
เลย เออเดินไปดิ
เค้กลองเดินไปดู
ลองเดินไปดิกูโดนแล้ว
หนูเหรอ
เออเค้กลองเดินไปดูเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ต้องเดินไปนี่เหรอ
ในอุโมงค์อุโมงค์นั่นน่ะอุโมงค์นั่นน่ะ
เออสปอย
แต่ว่าของหนูจะหายอ่ะหนูหนู
สปอยให้มันดุ้งฮวกเลยเว้ยเออนั่นแหละเนี่ยกูโดนในตัวเหี้ยนี่แดก
เอ้าหนูไม่เห็น
อ่ะเราไปโดนเดิน
ไม่ต้องให้กูไปโดนเด็กรอบสองด้วย
<laughs>
เค้กไปเดินเดินไปหามันอ่ะเดี๋ยวเค้กจะรู้เว้ยลองลองเดินไปดิ
แต่ว่าหนูขอวางของไว้ก่อนได้ไหม
มันมันมามาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอใครตายก็หยิบไป
แต่ว่ามันเออใครตายก็หยิบเหรอโอเค
ไปเลยไปเค้กสู้ๆเว้ย
กูไม่ได้ตายกูแค่หยิบไอ้สัส โอเคครับ
เขาเขาดังกว่าผมอีกว่ะ
เออ
เขาสุดคอเลย
กูนี่แบบ normal normal ไอ้เหี้ย
มาเออสบายสบายนะแปลว่าเป็นการบอกว่ามึงลัดไม่ได้นั่นเองเซฟเราไปทางขวาไม่ได้แล้วเว้ย
ไอ้เซฟนี่แบบ ชิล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 
อ๋อ
อันนี้คือ
แสดงว่าตัว นี้มันจะวิ่งมาแดกเราหรือเปล่า
The door are locked from below ประตูถูกล็อกจากข้างล่าง
อืม
กดไม่ได้
ประตูรถจากข้างล่างคืออะไร
อ๋อไอพวกนี้ไม่ชอบแสง เฮ้ยเราจะเจอตัวที่ไม่ชอบแสงว่ะ
They don't like light เขาบอกไม่ชอบแสงโอเคต้องฉี่ไฟใส่ ล็อก
กูจำทางไม่ได้ด้วย
ตัวล็อก
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
เขียว
นั่นไงเราเราไปโยกว่าไอ้เนี่ยมีมีไอ้นี่เนี่ยไฟจราจรเขาบอกว่า
ไฟเขียว
อ่านี่ไงที่โน
ถ้าเขียวแสดงไม่มี
เฮ้ย no clip no clip no clip
คลิปอ่า ยังยักอะยังละกันยังละกันยังละกัน
no clip no clip
โนคลิป
กูรู้แล้ว กูไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยเหลือง
เหี้ย
อืม
เหลือง
เหลืองเหลืองเหลือง
เหลืองเหลืองก็แค่มีอะไรอยู่ใกล้กลัวอะไรวะ
เฮ้ยเขียวแล้วเขียวแล้ว
มันอยู่ข้างล่างหรือเปล่าวะ มันมันต้องลงมาข้างล่างหรือเปล่าวะไอเซฟ
ไม่ไม่พี่เราลองดูข้างบนให้ครบก่อนไหมเผื่อแบบ
อ่ะไปดิมึงอยู่ไหนก่อนกูว่ามันอยู่ข้างล่างเว้ยน่าจะเป็นการบอกเฉยๆเออกูน่าจะเป็นการบอกว่าแบบ
ข้างเออว่ะผมว่าข้างล่าง บอกข้างล่างว่าแบบตอนเราลงไปไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บอกว่าถ้ามึงลงไปมึงน่าจะเจอดีอะไรเงี้ย
เขียวแล้วเขียวแล้ว
เราต้องลงไปจริงๆว่ะเขาบอกว่ามันล็อกจากข้างล่างใช่ไหม
งั้นเราไปลงจุดที่เป็นเขียวแล้วกัน
ถ้าเราลงไปเราต้องเจอเจอตอนเลยนะเว้ยเพื่อน
เอาเลย
เขียวหมดเลยอ่ะ
ไปนี่ไหม
งั้น อันนี้เลยแล้วกัน
ไปเลย
เว็บ เว็บ
โอ้โห my god
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ชอบแสง
ชู
มันไม่ชอบแสง
ไม่ชอบแสง
ชู ชู
เฮ้ยเจอห้องตรงนี้ เข้าได้เข้าได้
หู ใครขี้ไม่ลาดอุ้ย
โอ้ยห้อง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแหลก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 
เฮ้ย
กดไม่ได้เว้ยกดไม่ได้เนี่ย
ครับ
โอ้ย
เมื่อกี้
เป็นไอ้นี่ฉากฉากแสดงว่าเป็นฉากเหี้ยอะไรเนี่ย
เนี่ยใจมั้ง
ฉากหลอกเหรอ
ไป
เอาไฟฉายเก็บไว้นะเว้ยจีจีมันอะถ้าถ้าเราเจอเราก็ลุมจีมันเลยเว้ยมันไม่ชอบแสง
อันนี้โนคลิปรอบสองเหรอ
เฮ้ยหน้ากูมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีหลายคน
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยซ้ายขวาเลยเพื่อน
โอ้ยิงขวาเลย
โอ้ ยิงยิงเลยยิงเออ
จีซ้ายจีซ้ายจีจีจี
ใจใจเอ้
โอ้เพียบเลย
เฮ้ยจีโอ้
ยเยอะอย่างวะ
เพียบเลย
เยอะจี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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนไอ้เหี้ยมี
จีจีจี
เฮ้ยเฮ้ย
impostor นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอตัว
ข้างหน้ามี impostor
หลังหลัง
นั้นไอตัวนั้นไม่ยุ่งไอตัวนั้นกูไม่ยุ่ง
ตัวนั้นไม่ได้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  มานี่มานี่มานี่พวกเราไปตรงนี้ก่อน
ไปเลย
อะไรอะ
มีอะไรไหม เฮ้ยน้ำมันเหรอ เอ้ยนี่ไงนี่
ไม่ใช่เซฟของประกอบฉาก
ใช่ปะอ๋อไม่ใช่เหรอใช่เหรอ
เราจะต้องไปไอ้นี่ไหมโอ๊ยติดเหี้ยเลย
โอ้ยดูหลังดีๆนะดูหลังดีๆนะ
ไอ้บูมหายไปไหนวะเอาอยู่นี่เฮ้ยเราลงไหมเราลงไปเลยไหมเรากิฟไปเลยไหม
อยู่นี่ไอ้เหี้ย ลงไปไหนอะ
ลงไปไหนอะมันลงไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อะ ลงได้ไหมลองเหยียบดูดิ
เฮ้ย อ่ะลงได้
ลงได้ ลงไปแล้วเว้ยเพื่อนเค้กลงไปแล้วเว้ย
เอาลงไปไหนอะ
โอเคไป
อ่ะลงแล้วเปิดประตูอู้ห้องอะไรอ่ะ
อ๋อ
อ๋ออย่าอย่าฉายไฟฉายไปตรงเดตรงนึงเดี๋ยวไม่แสบตา
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
<chuckles>
อ้าว ติ๊กปังเหรอ
หึ
อ่
นี
อ่ะ
่
าได้แล้ว
โอเค
อ๋อประตูข้างบนนะมันเปิดไม่ได้เราต้องไปเปิดประตูจากข้างล่างเพื่อกดสวิตช์ไอ้นี่อ่ะเซฟ
อ๋อ
เอ้ยใครวิ่งผ่านวะเมื่อกี้
กูกูกู
เพื่อนเรา ข้างบนนี้ไม่น่ามีอะไรมั้ง
ข้างบนนี้ไม่มีอะไรแต่ว่าเหมือนกับว่าเราต้องไปเปิดสวิตช์ไอ้เปิดประตูจากข้างล่างเพราะว่าประตูข้างบนมันล็อกอ๋
อ๋
แล้วก็ noclip ไป
อ
อ
เลย
อ๋อ
แล้ว
เนี่ยอันนี้เปิดไม่ได้เห็นปะ
อ้าววัยรุ่นไปไหนกันหมดวะ
ไปดูอยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อลักษณะแบบข้างบนข้างล่างจะเหมือนกันเนี่ยโอเค
เออเหมือนกัน
เขียว
ไปเลย
เขียวลงเลย
ใครโดด
ไปเลยไปเลย
ใช่วะเหมือนกันวะ
ลงไปวะ
ไปหลัง เพียบเลย
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ผมจำได้ผมจำได้
เปิดประตูไว้เว้ยเปิดประตูไว้เฉยเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้ไปแล้วเราก็ไปหาประตูอื่นแล้วก็เปิดเฉย ถ้าเราเจอไอ้หน้ายิ้มพวกเนี้ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่เว้ยแต่ถ้าเกิดมันมีกิกกี้เดินมาเพื่อน
ไอ้
เหี้ยอะไรวะ
ไม่ทันเกือบไม่ทัน ใครอยู่คนเดียวอ่ะ
ตู
เปิดไว้เว้ย
ในห้องนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นถัง เฮ้ยเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออโดนแตก
กู
อ้าวมันไม่หายไปอ่ะ
มันดักมุมไอ้เหี้ย
อ่าน่าจะ save นะเออนี่ไง save จริงด้วย
เฮ้ย save ไว้โอเค แล้วประตูมันเปิดไปให้ไหมอ่ะ
แดกปู
ไม่เปิด
กระป๋องน้ำใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ
นะ
ไหน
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 อ๋อไม่ใช่เว้ยมันคือลายเว้ยมันคือลายมันคือลายไอ้นี่ไอ้ที่กูเออ
อ่ะ
ไป
เอ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ย สีแดงไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ไฟแดง
อ้าวไม่ดูเลย
ไอ้เหี้ย หมดไป
พี่รีบไปหน่อยขอโทษด้วย วิ ลอง
ไปประตูอะประตูอยู่ไหนนะนี่อันนึง อ่ะเปิดเลย
ใครไปคนเดียวอ่ะ
พี่
ไม่ใช่เพื่อนนั่นน่ะวิ่งมานั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายไม่ใช่ตัวนี้ดิ
โอ้ยแย่และไอ้เหี้ย
โอ้ หนูโดนไอ้ตัวหน้ายิ้มมันสวบหัว
อืม
มันมีที่ตัว
ใครมันดังโวกเมื่อกี้ว่ากูได้ยินด้วย
น่ากลัว
ไม่น่ามีอะไรที่มันยากลำบากเกินเรากูบอกเลย
ไฟฉาย
อายาอายา
ใครมันเดินตรงนั้นอะ
ยิงยิงยิงหลังไว้ยิงหลังไว้ยิงหลังไว้
<laughs> ไม่มีอะไร <coughs> มาลงมาเลยไหม
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังอุ้ย
โอ้
ว้าย
แตก เปลี่ยนที่ไอ้เหี้ย
<laughs>
ขอหนึ่ง
เอางี้ถ้าถ้าเปิดได้ประตูหนึ่งแล้วขึ้นเลยไหมไม่ต้องไปหลายประตู มันจะได้ save
ลองไหมล่ะจะได้ save เออไป
อ่ะ โอเค
โอ้โอ้โอ้
ไปประตูอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ประตูข้างหน้าก็มีประตูฮะ
มีอันนี้หนึ่งปุ๊บ
แล้วก็มีที่ noclip ด้วย
กูโดนคลิปออกกันนะปุ๊บ ป๊ะเรียบร้อยไปกูรอดแล้ว
ใคร noclip ออกแล้วบอกด้วยผมกำลังจะ noclip
พี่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 น้องคลิปบอกมาแล้ว
โอเคผม noclip แล้ว
ออกมาแล้วประตูนี้เปิดแล้วอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ทำพี่ทำ
อืมเสร็จไปแล้วเว้ยเสร็จไปแล้ว
อ้าวโอเคไป
โอเคไปเปิดมาจุดหนึ่งอะ
ตรงไหนอะ
ไม่แน่ใจว่าตรงไหนนะ เดี๋ยวมันเป็นไอ้จุดที่เป็นป้ายบอกทางกับหัวเรียบร้อย
มันทำยังไงอะ
ไอ้เหี้ยห้องเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
เขียวแล้วว่ะ
<chuckles> สกิบิดีดบดบ
เฮ้ยเหี้ย ดีดีเต็มไปหมดเลยว่ะบูม
<laughs> ไปไปเช็คไฟกันหน่อย ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้
ขาดดวงหนึ่ง
ขาดดวงหนึ่งใช่ไหม
โอ้ย sorry bro
อ่าเดี๋ยว
โอ้มัน
โอ้อยู่ไกลเลยแฮะ
อันไกลสุดนู่นเลยอ่ะสุดทางเดินเลย มันคืออันที่กูไปไปเจอในตอนแรกเลยปะ
เว้ย
ลงไหนอะ
ลงตรงนี้ก็ได้บุมแล้วก็ลงไปเลยเว้ยแล้วก็หันหลังอ่ะตรงเนี้ยเนี่ยลงตรงเนี้ยแล้วก็หันหลังอุ้ยเหี้ยเหลืองบุมใจเย็นเหลืองเหลือง มันแดงเลย เหลืองแล้ว เขียวแล้ว
ลง
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไหนว่าเขียวไงวะ
เขียวแล้ว
ก็เมื่อกี้เขียวนะเว้ย
เขียวปลอมป่าวะไอ้สัตว์
กูต้องหลังแนบกำแพงไว้ตลอดเวลาเพื่อป้องกันว่าไม่จะโจมตีกูจากด้านหลังนะ
บูมเปิดดิบูม
เปิดได้เหรอ
เปิดอะไร เปิดไปได้ยังเปิดไปได้เลยเนี่ย ลงไปไหม
สวัสดีไอ้น้องพี่เป็นแค่เงาเว้ย
มานี่ไอ้บูมไอ้สัตว์ลงมาด้วยกัน
เร็วเร็ว
ข้าวเหนียว
แดงว่ะ
เหลือง เขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพัก
อย่าลงมาทุกคน
อะไรอะหมายความว่า
ไฟพี่บูมสอง
ประตูนี้
กู กูเกือบออกไม่ทัน
อ่า fuck
อ้าว
เจอประตูที่ตามหาแล้ว
อ้าว
โอเคเว้ย
เฮียไม่กัดไม่ปล่อยเลยเวนเนี่ยเจอกันกี่ทีกี่ทีกูก็เกลียดขี้หน้ามึงทุกที
มันไล่มันไล่มันไล่โหดอยู่ตัวเดียวอ่ะเดี๋ยวไปด้วยกันปะ
เหี้ยตายหมู่
ปุ๊บ
ลงซ้ายลงขวาลงซ้ายลงขวา
เจ็บนำดิ อ่ะ
อ้าว
อ้าว
มาข้างหลังไอ้เวนอ๋อนี่ไงเจอละ
ไป
พร้อมไหม
ไปเลยเว้ย ปึ๊บ
โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
ย แดก มันเขียวไม่ให้เหรอวะไอ้สัตว์
วิ่ง
เหี้ยมาดากัสการ์ไอ้สัตว์
ว้าว
เอามันปล่อยกูไว้กับมันเหรอ
ปล่อยกูไม่กับมันเฮียมันอยู่หน้าห้องกูเนี่ย
มันอยู่หน้าห้องพี่บูม
ไปอย่างเซฟ
ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ยังหน้าประตูหน้าประตู
รอรอให้พี่บูมสองไหม
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ผมเป็นคนมาเปิด หรือเปล่า
ว้าย
โอ้ยเหี้ยกูรอลงเลย
ชิดมุมไปก็โดนดักตีมุมได้ง่ายๆนะบอกไว้ก่อนพี่บูมผมไปเปิดห้องให้แล้วเรียบร้อยนะ
อะไรเหรอ
จริงป่ะ
เจง
ไป
เสร็จแล้วเว้ย
ใช่
เลย
เรียบร้อย
แล้ว ตรงนี้เราไปได้แล้วแหละ
โอ
ชิบหายอย่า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 
้
อะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
กดค้างดิกดค้าง
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อต้องรีบวิ่งหรือเปล่า รีบวิ่งรีบวิ่ง
มันต้องกดค้างเปล่า
ไม่ไม่มีเวลา
เนี่ย กูกดค้างอะเนี่ยอ่ะกูกดค้าง
มีเวลาพี่
อ๋ออะไรเดี๋ยวกูกดให้ไปเลยไปเลย
ตายแล้ว
ปุ๊บ
ยัง
จะบัง โอเคเว้ย
เอาชิดในครับชิดในชิดใน
ทำไมลิฟต์ที่เรามากับลิฟต์ที่เราไปเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างเลย
โอ้โฮ
เย้แม่ทำไมลงวะ
อุ้ย
ลงเรื่อย ๆเหมือนพร้อมตกได้ตลอดเวลา
อุ้ยอัดแน่น อุ้ย
เอ๊ะ
อืม
เฮ้ย ของ อันนี้เป็นของหนูคนเดียว เพียงคนเดียวเท่านั้น
ใครใครมีอะไรที่พอจะฆ่าเขาได้ไหม
โอ้โฮ อุ๊ย
แบ่งแบ่งกันหน่อย
โด โด
เอ้า
อ๋อลิฟต์หล่น
อ้าว
เอารีบ
โด
ทุกคนเต็มไปหมด
แล้วกูโดดลงไปกูตายป่ะ
โด
เลย
โดลองดิ
น่าจะไม่เหลือ
มีช็อกโกแลตของพี่บูม สอง ด้วยแหละ อะ
แจ๋วโง่ไอ้ควาย
หนูกำลัง ไอ้
โคตรเยอะ
โอ้ยเฟื่องฟู
เซฟ
อะไรอ่ะ
เฟื่องฟูไอ้สัสเฟื่องฟูจัด
อุ้ยรหัสรหัสมอสละไอรหัสเครื่องเครื่องพิมพ์ดีดมึงดูตรงนั้นให้หน่อยมันมีกระดาษอยู่อ่ะ
สาม
อ่า
เจ็ด
มันมันได้สองอ่ะ
ห้าเอ้ยเจ็ดเจ็ดบรรทัดที่สองเจ็ดบรรทัดที่สามห้าบรรทัดที่บรรทัดสุดท้ายบรรทัดที่สี่สองอุ้ย
อ่า อืมเปิดแล้วเว้ยเขาบอกว่าข้างหน้ามันกูไปอ่านชื่อด่านมันชื่อว่า
กู
Hotel Chase ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว ทำไมมันแดงอย่างงี้ล่ะ
มันบอกว่าเป็นด่านไล่ไล่หลังอะ
อ่ะ
โอ้
มันแจกของให้กูแค่นี้เหรอ
กูกำลังเงียบเลย
โอ้โฮ My God
บรรยากาศมันเปลี่ยนไปขนาดนี้แล้วคือกูไม่มีไฟฉายไงเดี๋ยวไปดิเดี๋ยวไปดิ
เปิดไม่ได้สักประตู พี่ปืนไม่มี
สวัสดี
พี่ปืนคืออะไรพี่บูมไม่มีปืน
ผมชื่อ
เดี๋ยว
ไมเคิล
ต้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
request ต้องการน้ำหนักสามร้อยห้าสิบปอนด์ยืนข้างบนดิ
แป๊บ อ๋อ
ยืนกันสี่คนอะ
มัน มันเลื่อนลงไปแล้วอะ
ฮะ
ฮะ แล้วก็เปิดห้องหรือเปล่า?
นั่นไงข้างหลังนะเห็นไหมเห็นข้างหลังไหมน่าเปิดอยู่นะโห
ไวซะด้วย
ต้องไปคนเดียวเหรอ?
เดี๋ยวลองลองลองยืนกันสามคนได้ไหม
หนูยืน
ยืนอ่ะยืนสามคนดิคือติดไหมอ่ะต้องไปคนหนึ่งโชคดีเซฟ
โอ้โฮ ลาก่อนนะ
ไม่เป็นไรผมอ่านอ่านนั้นมาเรียบร้อยแล้วให้ follow blue light
อ๋อ มี มีตรงนี้ด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไง
อืม
แล้วก็วิ่งไปคนเดียวจริง ๆ ด้วย ฮะ
ว้าว
โอ้ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่ง
ตายตาย วิ่งเฮียอะไรมันตายไปแล้ว
<chuckles> วิ่งไปทางไหนอะ?
อืม
โอ้เซฟ
ไอ้เหี้ย
เชี่ย
ภาพภาพภาพไอ้
เชี่ย
เชี่ย
เซฟคือเหี้ยมากเลยเว้ยหันหลังมาคือกบ
ตัวเมื่อกี้แม่งน่ากลัวชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยนนทกไล่กู
ตัวอะไร
ลง <laughs> มาเตรียมตัวไว้ส่งไปคนหนึ่ง
โควิดฟอร์มซะด้วยฮะ
เละไป
ฮะ
เหมือนเดิมอะ
เราต้องเหยียบไว้ไม่เพราะไอ้เซฟเมื่อกี้มันปิดประตูออกมันออกไม่ได้เนี่ย
ใช่
กูโดนดิฟไอ้เหี้ย
ต้องเปิดประตูแล้วเหยียบไว้จนในเซฟมาแล้วเราถึงจะออกเราถึงต้องออกประตูซ้ายเว้ย
พร้อมวิ่งนะ
<clears throat>
รอเว้ย
เราถึงปิดประตูเว้ยพี่
ครั้งนี้กูไม่สับสวิตช์ว้าว
ขังพวกมันไว้
เดี๋ยวนนทกลากไปแดกไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยมึงดูกูเซตตัวแล้วบูมตรงนี้เปิดปุ๊บกูออกเลย
<laughs>
ไอ้เซฟพ้นลูกกรงอ่ะปุ๊บกูไปเลยไอ้สัตว์ เปิดแล้วเซฟวิ่งกลับ
ไปไปไอเซมาไปวิ
ปิด
ดก
อื้อหือเพลง
แล้วกูโอ้ย
เปิดประตู
กูตีเหรอ โอ้โห
โอ้โห
ดูเพลง
อืมอืมเพลงมันไปไหนเนี่ย
อืม ตึง
ไปไหนอะไปไหนซ้ายขวาซ้ายขวา
บูแสงฟ้าแสงสีฟ้าแสงสีฟ้า
เสียฟ้าแสงสีฟ้าแสงสีฟ้าตามแสงสีฟ้า
เรื่อย
เฮ้อ
แสงสีฟ้า
ใช่สีฟ้า
ๆเฮ้ย
พวกมึงรู้ได้ไงว่าแสงสีฟ้าวะเฮ้ย
ไม่ใช่ว่าเราต้อง
มันเขียนอยู่ไอ้สัตว์
ใช่เหรอตรงไหนวะ
ไอ้พวกไม่อ่านไปอ่ะ
เอ้า
เอา
โอเคกลับมาที่เดิม
เอาของกูไอ้โดนซันเฟิร์ม
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
เอ้าเลื่อยไฟฟ้า
ทำอะไรไปทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีทาง
อันนี้ปะบังเหี้ยอะไรกันเยอะแยะเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs>
นี่ปะ
ฮะฮะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิม
ตึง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 ว้าย
ผิดทางผิดทาง
ว้าย ตึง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  กูเห็นไอ้บูมเรื่องมาเพิ่งตกลงมา แสดงว่า
ไม่มีของอะไรเลย
ข้างล่างอ่ะจะมีที่ที่มันจะต้องใช้เลื่อยไฟฟ้าในการเปิดด้วย
เอานะพร้อมนะ
ไป
ก็ก็ประตูแรกอะใครถือเลื่อยอะ
ไปเลยดูไปเลยไปเร็วปุ๊บ นี่ไอ้นี่ทางนี้ทางนี้เพื่อนทางนี้ทางนี้ไม่ต้องวิ่งไปประตูอยู่นี่
ไปทางข้างหน้าไปข้างหลังวะ
แล้วก็ต้องทำให้ทันด้วย
ไหนอะ
เร็วไอ้จิ๊บเร็ว
บังบังบัง
เร็ว
บังบังไอ้เหี้ย
เปิด
ใครมันบังเหี้ยอะไรกูเร่งสุดมือเลยไอ้สัตว์
มาเว้ย
เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย
มาช่วยกันเว้ย เอาเอาเดี๋ยว
เปิด
เปิดเปิด
มาไป
แล้ววิ่งวิ่งเข้าไป
วิ่งวิ่ง
แมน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 
บางทีกูอยากอยู่หน้าสุดเพราะว่ากูกลัวติดเพื่อนด้วย นั่นไง
สายสีฟ้าสายสีฟ้า
อะ
เอาวิ่งต่อไอ้เหี้ย
โดนหลอก โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ยกูวิ่งคู่กับมันเลยกูวิ่งคู่กับมันเลย
ปิดทาง
<laughs>
ขวาร้าย
ซ้ายอปี
ซ้ายดี
ตืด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 
เออ
อ่ะ
ผิดทาง
เอ้ยฆาตกรถือเลื่อย โอ้
ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ขวาเว้ย ตรงไป นี่เว้ยนี่เว้ย อ้าว
คุยคนเยอะแยะไอ้สัตว์แดกกูพ่อไง กูจำจนว่ามันเปิดประตูแบบไหนได้ไอ้เหี้ยมาดิ
<laughs>
เพลงแม่งมันมากเลย ตืดตืดตืด มันจะมีมันมันต้องลงตรงสุดบันไดแล้วมันจะมีห้องให้เข้าไปอยู่
จะมีสักกี่ทางวะ ใช่เหรอโอเคเว้ย
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวห้องเนี้ย
ติดเหี้ยเลย
บูไลปิดประตูใส่กูโดนมิดโดนปิดทุกอย่างทางขวาเว้ยทางขวามันคือทางขวาเว้ยจำไว้จำไว้
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เขาบอกขวาขวา
เมื่อกี้ผมไม่ได้หูฝาดใช่ไหมผมได้ยินเสียงเฮ
เอ้า
ขวา ไม่ขวามาแล้วไงแล้วนี่คือซ้าย แล้วก็ซ้ายเว้ย
แล้วก็ แล้วก็ขึ้น
แล้วก็ขึ้น
อ้อ
ไม่ได้แด
รอดแล้ว
โอ้
เฮ้อ มาสีเมียมึงเลย
You a move body giving interviews. I'm just saying I'm amused. But you ain't even flexing. And you cool, tatted up, cover warm, different vibe, you new improved. But you ain't even flexing. But you ain't even flexing.